ดูดวง random นะคะ คุณเป็นคนที่มีคู่หรือเปล่า หรือดวงของคุณจะมีคู่หรือเปล่านะคะ กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย เหมือนกับบางครั้งก็แอบสงสัยใช่ไหมว่าตกลงจริงๆฉันมีคู่ปะวะนะ คุณน่ะเป็นคนที่ขยันหาเงินมากๆ หรือหาเงินเก่ง ที่ผ่านมาสนใจแต่เรื่องการทำงานหาเงินแบบนี้ แล้วก็นึกอยู่ในใจถ้ามีความสัมพันธ์ก็อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นรักเดียวคนเดียว อยู่กันไปตลอดชีวิตเลยอย่างนี้ อืม คุณก็คิดบ้างเป็นบางเวลา และที่เหลือก็คือเอาเวลาไปทำงาน เพราะคุณจะปล่อยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น หรือตามโชคชะตาจะกำหนด แต่คุณน่ะมีความรู้สึกเคมีตรงกันกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่ในช่วงเวลานี้นะ แต่คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนกับเขาอ่ะไม่ค่อยได้แสดงออกหรือเก็บซ่อนความรู้สึกกับคุณ หรือตัวคุณเองก็ได้ ที่เป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากๆ และตอนนี้คุณกับเขายังรู้จักกันไม่เพียงพอ อืม จะต้องรู้จักกันมากกว่านี้ ทั้งคู่เคยผ่านความผิดหวังเสียใจกันมาแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็เถอะ นานแค่ไหนก็เถอะ เคยผ่านมาแล้ว นี่ไง คุณและเขาจะมาเป็นความรักครั้งใหม่ซึ่งกันและกัน หรือคุณน่ะเป็นคนที่มีคู่นะ ไม่ใช่ว่าจะไม่มี อาการความรู้สึกที่เวลาเจอกัน มันจะมีความรู้สึกผูกพัน แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาออกจากความรู้สึกเอาออกจากหัวได้เลย คิดถึงตลอดตลอดแบบนั้น วัยอาจจะใกล้เคียงกัน หรือมีใครคนใดคนหนึ่งอ่อนกว่า อายุแตกต่างกันก็ได้ Worth waiting for ใจเย็นๆนะคะ เขาจะเข้ามา หรือบางคนได้เจอแล้วก็ด้วยก็ได้นะ เขาเป็น past life relationship ของคุณน่ะ เป็นคนเก่าในอดีตชาติ และติดตามกันมาเรื่อย จนมาถึงตอนเนี้ยก็ใช่ อาศัยความเชื่อใจความศรัทธานะ สิ่งอย่างเงี้ยว่าไปมีจริงนะ และความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีความรักโรแมนติกมากๆนะคะ เป็นคู่กัน คุณเป็นคนที่มีคู่ จะมาในรูปแบบที่ไม่นานมากและนับจากนี้นะ อืม ไพ่บอกไม่ต้องกังวลใจ แล้วก็มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอน